สวัสดีค่ะวันนี้พี่ตุ๊กพามาเที่ยวตลาดนัดท่าน้ำเจดีย์นะคะ เจดีย์ขาวๆข้างหน้านั้นคือเจดีย์ของวัดพระสมุทรเจดีย์นะคะ ที่อยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ตลาดนี้จะเป็นตลาดนัดเย็นนะคะ จะมีช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นไปถึงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ของวันอังคารและก็วันศุกร์ค่ะ ด้านในตลาดนะคะ จะมีที่จอดรถบริการนะคะ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยค่ะ แต่ของพี่จอดรถด้านนอกไม่เสียเงินนะคะ แล้วพี่ก็จะเดินข้ามถนน เดินเข้าไปในตลาดค่ะ ตลาดก็จอแจนิดนึงค่ะ พี่ก็จะมีตลาดที่เดินประจำอยู่หลายที่นะคะ หลายตลาดด้วยกัน ตลาดนี้ก็จะมาเดินทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ ถ้าไม่ติดธุระที่ไหนนะคะ ตลาดนี้อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านนะคะ สามารถเดินมาได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่พี่ก็จะนำรถยนต์ขับเข้ามา เพราะว่าเราต้องซื้อของ ของก็จะมีน้ำหนัก ถ้าเดินกลับบ้านไม่ไหวค่ะ แล้วก็เวลามันจะไม่ค่อยมีด้วย ขับรถมาซื้อของเสร็จก็ขับรถกลับบ้านนะคะ ลักษณะตลาดนัดก็จะเหมือนตลาดนัดทั่วๆไปนะคะ มีผู้จัดการ มีพนักงานดูแล รถเข้าออก คอยให้ความช่วยเหลือกับผู้มาใช้บริการและพ่อค้าแม่ค้า มีจุดวัดอุณหภูมิ และมีเจลล้างมือให้บริการฟรีค่ะ ตรงย่านนี้นะคะก็จะเรียกว่าท่าน้ำเจดีย์ค่ะ เนื่องจากว่าจะมีท่าเรือโดยสารสำหรับคนที่จะนั่งเรือโดยสารข้ามฝั่งจากฝั่งพระสมุทรเจดีย์ข้ามไปที่ฝั่งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซอยเมื่อกี้นะคะ จะเดินเข้าไปสุดซอยด้านในจะเป็นท่าเรือข้ามฟากค่ะ ค่าเรือไม่เกิน 5 บาทนะคะ พี่นั่งครั้งสุดท้ายก็ประมาณ 3 บาท 50 สตางค์อะค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นเรือข้ามฟากที่มีลำใหญ่มากค่ะ แล้วก็นั่งปลอดภัยมาก เรือจะขับช้าๆไปเรื่อยๆ เวลาขับเรือก็จะกินพื้นที่ค่อนข้างกว้างจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง เนื่องจากว่าบริเวณนี้จะเป็นปากอ่าวไทยค่ะ แม่น้ำจะกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเรือสัญจรไปมาหลายลำ เป็นเรือใหญ่เรือเล็ก เรือที่วิ่งระหว่างจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งนะคะ ว่างๆแวะมาเที่ยวกันนะคะ ร้านนี้ขายหอยจ้อปูค่ะ ทอดด้วยน้ำมันสะอาดใสแจ๋วเลยนะคะ ส่วนใหญ่พี่มาที่นี่ก็จะมาซื้ออาหารสำเร็จรูปค่ะ ซื้อไปแล้วก็ทานเป็นมื้อเย็นได้เลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาขายที่ตลาดแห่งนี้ก็จะมีทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรนะคะ อย่างเช่นพวกผลไม้แล้วก็พวกอาหารทะเล ก็จะเป็นขาประจำของที่นี่ค่ะ ส่วนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามาจากที่อื่นก็มีบ้างค่ะ เช่น จะเป็นลูกชก หรือว่าจะเป็นเคบับนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารหลากหลายที่บางทีก็นำมาขายในตลาดแห่งนี้ อย่างร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนี้นะคะ ก็จะขายประจำที่นี่ค่ะ รสชาติดีแล้วก็ขายไม่แพงปกติขายดีนะคะ แต่วันนี้พี่มาตลาดวายแล้ว เขาก็จะทำเหลืออยู่1เตาค่ะ กุ้งตัวโตๆราคาก็ไม่แพง คนที่มาตลาดที่นี่ก็จะมาซื้อเพื่อการครองชีพไปแต่ละวันค่ะ แล้วก็ผักผลไม้ก็จะมีราคาทั่วๆไป จะมีโซนเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ของใช้อื่นๆอีกมากมายค่ะ แต่ส่วนมากพี่จะมาเดินทางด้านโซนอาหารซะมากกว่า ที่นี่ก็มีอาหารสำเร็จรูปเยอะนะคะ ที่นี่มีเคบับขายด้วย แล้วก็ลูกชก แล้วก็อาหารสำเร็จหลายอย่างที่เราไปทานได้เลยนะคะ แต่บางวันเขาก็ไม่มาขายนะคะสำหรับร้านนี้ก็เป็นขาจรเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามาขายหลายรอบแล้วนะคะ ใบไม้ละเมอค่ะ พี่ก็เดินวนตรงร้านนี้หลายรอบค่ะ จนคนขายคิดว่า พี่น่ะสนใจอยากจะดื่ม แต่จริงๆแล้วพี่ไม่ดื่มกัญชานะคะ แล้วพี่ก็ไม่อยากที่จะลองด้วยค่ะ ไม่ใช่อะไรอะค่ะ กลัวติดใจเลิกไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าทานแล้วรู้สึกจะอารมณ์ดีนะคะ ร้านนี้เขาบอกว่าเขามีใบอนุญาตในการจัดตั้งวางขายเรียบร้อยนะคะ ผู้ที่มีใบอนุญาตในการที่จะขายหรือปลูกกัญชา ก็ต้องมีความรู้หลายด้านนะคะ ต้องใช้เงินทุนต้องมีการลงทุน ก็ไม่น้อยนะคะ จะต้องไปอบรมนะคะ การเตรียมวัสดุปลูก การอนุบาลต้นกล้า แล้วก็แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้รับอนุญาตการปลูก การเก็บเกี่ยวแล้วก็การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวกัญชากัญชงค่ะ การจัดการดินปุ๋ยแปลงปลูก โอ้สารพัดเลยนะคะ การปลูกเนี่ยจะต้องมีโรงเรือนอย่างดี เป็นสถานที่ปิด แล้วมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ เท่าที่ทราบนะคะ ค่าอบรมวันหนึ่งก็ 3,000 บาทแล้วอะค่ะ คือพี่มีคนรู้จักนะคะไปอบรม แล้วก็บ้านพี่เนี่ยอยู่โคราชใช่ไหมคะ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมทส.ค่ะ ที่นั่นเนี่ยเขามีสถานที่ฝึกอบรมโดยเฉพาะนะคะ รู้สึกจะอบรมกันมา 5-6 รุ่นแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เหมือนกับว่ามีการรับสมัครอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อที่มทส.ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากว่าอยู่จังหวัดอื่นก็ลองไปสอบถามนะคะ ในมหาวิทยาลัยที่มีโรงเรียนแพทย์ หรือมหาวิทยาลัยที่ มีโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนพวกเกษตรกรรมนะคะ พี่ก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการไปเรียน อบรมกัญชานะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้จริงๆก็ไปแอด Facebook พี่นะคะ หรือแอดไลน์พี่นะคะ ในคำอธิบายใต้คลิปพี่จะมี ที่อยู่ ให้ติดต่อได้นะคะ แต่ตัวพี่เองไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ตลาดกัญชาก็ยังไม่วายนะคะ ธุรกิจเพิ่งจะเริ่ม แต่คนที่มีทรัพย์สินมากๆ มีเงินทุนเยอะๆ เขาทำธุรกิจรออยู่แล้วค่ะสำหรับชาวบ้านที่พอมีทุน ก็ควรจะร่วมทุนกับวิสาหกิจชุมชนไว้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีไอเดียดีๆ ที่จะทำธุรกิจกัญชาให้รุ่งนะคะ แล้วไม่มีเงินทุน ก็สามารถที่จะเดินเข้าไปนะคะ ในธนาคารธกส.ได้เลย พี่เป็นลูกค้าของธนาคารเนี่ย ธนาคารเนี่ยเชิญชวนเลยนะคะว่าถ้าคุณอยากทำธุรกิจกัญชานะคะ แล้วคุณไม่มีเงินทุน แล้วคุณมีไอเดียดีๆ คุณก็สามารถเสนอไอเดียของคุณเขียนโครงการนะคะ ไปขอกู้เงินกับธนาคารธกส.ได้นะ เดินเข้าไปติดต่อพูดคุยกับผู้จัดการธนาคารธกส.ใกล้บ้านได้เลยค่ะ อันนี้เป็นไก่แดงยอดฮิตนะคะ จะเป็นเนื้อไก่ปิ้งจะออกหวานๆหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นแกงหอยลายนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโดนัทกุ้ง เป็นทอดมันกุ้งนะคะ แถวนี้จะใกล้ทะเลค่ะ ก็จะมีอาหารทะเลมาขาย โดนัทกุ้งเจ้านี้ ขายดีแล้วก็รสชาติดีมากด้วยค่ะ และน้ำมันที่เขาใช้ทอดเนี่ยค่ะเป็นน้ำมันใหม่ๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะ น้ำจิ้มอร่อยค่ะ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อด้วย ส่วนมากก็จะมาขายประจำนะคะ เจ้านี้ อันนี้จะเป็นข้าวโพดคั่วป๊อปคอร์นค่ะ ถัดมาก็จะเป็นร้านยำนะคะ มีกั้งสดๆยำ รสแซ่บๆนะคะ แล้วก็มีหมูยอยำด้วยค่ะ ร้านส่วนมากที่เป็นร้านยำจะขายดีนะคะ อันนี้จะเป็นหอยนางรมค่ะ จะมีกระถิน มีหอมเจียว แล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บๆ ให้มาด้วยค่ะ ร้านยำนี้จะมีคนมุงตลอดนะคะ ขายดี อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขาค่ะ ท่าทางน่าจะเผ็ดด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกของแช่แข็งต่างๆ เป็นไส้กรอก เป็นหมูยอ เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วจะเป็นเนื้อไก่ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกหน้ากากอนามัย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าภูทรนะคะ ก็จะมีไส้หลากหลายนะคะ ให้ท่านได้ซื้อแล้วก็ราคาประหยัดค่ะ หน้าตาก็ดูดีนะคะ รสชาติก็ใช้ได้ ร้านค้าในตลาดส่วนใหญ่ก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ ชาวบ้านที่มาเดินตลาดส่วนมากก็จะพกโทรศัพท์มาทั้งนั้นเลยค่ะ เวลาจ่ายก็สแกนกันไปสแกนกันมา คนขายก็ยื่น QR code ให้ คนซื้อก็ยื่นโทรศัพท์นะคะ สแกน QR code จ่ายเงินนะคะ ยุค 2021 เป็นยุคที่แพร่ระบาดของโรคไวรัสนะคะ การจ่ายเงินแบบไม่หยิบเงิน ใช้โทรศัพท์จ่ายผ่านแอป ก็มีประโยชน์นะคะ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องสัมผัสกับเชื้อโรคในธนบัตรนะคะ ตรงนี้ขายไส้กรอกค่ะ มีไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมู แล้วก็หม่ำเนื้อหม่ำหมู เป็นที่นิยมของคนเดินตลาดนะคะ อีกร้านถัดมาตรงข้ามกันก็จะเป็นร้านขายปากเป็ดทอด กรอบๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแซ่บๆสำหรับที่จะจิ้มปากเป็ดทอดค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเป็ดย่าง เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของที่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายสินค้าแช่เย็นนะคะ นี่จะเป็นปลาหมึกสด สำหรับคนที่ซื้อไปทำหมูกระทะที่บ้านค่ะ ก็จะมีหลายๆวัตถุดิบในการที่จะนำไปทำอาหาร อันนี้จะเป็นหมูหมักค่ะ อันนี้จะเป็นมะนาวนะคะ ถุงหนึ่งก็ 20 บาทนะคะ มะนาวสด มีกลิ่นหอมมากค่ะ ตอนนี้มะนาวก็ราคาไม่แพงนะคะ สามารถหาซื้อทั่วไปได้ในตลาดสด ร้านนี้จะเป็นร้านกาแฟโบราณค่ะ มีโอเลี้ยงกาแฟเย็นชาเย็นชาดำเย็นนะคะ ตรงนี้ขายต้มจืดลูกรอกค่ะ รับสิทธิ์คนละครึ่งด้วย แกงจืดก็จะเป็นเหมือนกับ มีเต้าหู้ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูสับ มีผักนะคะ สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาซื้อได้เลยค่ะ ตลาดนี้รับแทบทุกร้านค่ะ อันนี้จะเป็นปลาซาบะ ย่างนะคะ สีสันน่ารับประทาน ตลาดนัดของไทยก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้เป็นลำไยค่ะ สินค้าที่มาขายก็จะคล้ายๆกัน จะมี สิ่งแปลกๆมาขายบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ โดยมากก็จะเป็น พ่อค้าแม่ค้าที่มากันประจำหน้าเดิมๆค่ะ นี่เป็นส้มเช้งนะคะ วันนี้พี่ก็ซื้อส้มเช้งกลับมาด้วยนะคะ อันนี้เป็น ร้านผลไม้ที่เป็นเจ้าประจำจริงๆ แล้วก็มาขายตลอด ขายไม่แพง แล้วก็อัธยาศัยดีมากทุกร้านเลยค่ะที่นี่ อันนี้จะเป็นมะม่วงแก้วนะคะ แก้วขมิ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า มีกล้วยไข่ด้วยค่ะ ส่วนมากมาเดินตลาดนี้พี่ก็จะเน้นการซื้ออาหาร ปรุงสุกรับประทานได้เลย แล้วก็ เน้นซื้อผลไม้เจ้าประจำนี่แหละค่ะ ผลไม้ก็มีหลากหลายค่ะ ตามฤดูกาล ราคาก็ทั่วๆไปค่ะ ราคาตลาดนัด มีทั้งส้ม มีทั้งมะม่วง ส่วนมากผลไม้ที่ร้านนำมาขายก็จะมาจากทางโซน นครปฐมนะคะ บ้านแพ้วบ้าง มหาชัยบ้าง อันนี้จะเป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งนี้ก็อร่อยนะคะ และร้านนี้ก็มีพุทรานมสดของบ้านแพ้วขายด้วยค่ะ ก็จะห่อพลาสติกมาจากสวนเลยนะคะ กรอบๆหวานๆค่ะ สำหรับโซนด้านนู้นนะคะ มองไปไกลๆเนี่ยหลังคาสีแดงๆก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้าของใช้นะคะ ก็ยังมองเห็นเจดีย์สีขาวของวัดพระสมุทรเจดีย์อยู่นะคะ แล้วมองไปอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นหอคอยของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อันนี้เป็นขนมทองม้วนนะคะ สาหร่ายทอดกรอบ ซื้อไปก็รับประทานได้เลยค่ะ ขนมปังทาเนยก็มี ขนมเปี๊ยะโฮมเมดก็มี ขนมโดนัท แล้วก็ขนมอีกหลายๆอย่างนะคะ ขนมแอร์แคร์ก็มีค่ะ ซื้อไปฝากลูกฝากหลานได้นะคะ ก็มีบราวนี่ขนมอบทาร์ตไข่ ก็มีขายนะคะ ขนาดเล็กจุ๋มจิ๋มน่าทาน อันนี้เป็นไส้กรอกค่ะ แม่ค้าบอกว่ายอดขายวันหนึ่งก็หลายพันบาทนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารข้างๆทางเนี่ยดูถูกไม่ได้นะคะ บางคนเนี่ยมีรายได้ประจำที่ค่อนข้างเยอะมาก สามารถเลี้ยงชีพได้ทั้งครอบครัวนะคะ แม่ค้าที่ขายข้าวมันไก่แถวบ้านพี่เนี่ยนะคะ เขาขายอยู่ข้างทางเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ การขายสินค้าข้างทางเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างฐานะสร้างอาชีพที่ดี สร้างอนาคตที่ดีได้นะคะ ถ้าเก็บเงินได้ แล้วก็มีรายได้ที่สม่ำเสมอ มีความขยันหมั่นเพียร อย่างคนขายข้าวมันไก่สตรีทฟู้ดแถวบ้านพี่นะคะ เขาก็เปิดร้านข้างทางอยู่หลายปีค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้น่ะไม่ได้ขายข้างทางแล้วค่ะ เขาไปซื้อตึกนะคะ ราคา 6 ล้านบาท มีเงินสด 3 ล้านบาท ไปชำระค่าบ้าน ที่เหลือ 3 ล้านบาท เขาใช้วิธีกู้ธนาคาร ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเล็กๆ แต่ขอให้มีรายได้สม่ำเสมอ เจ้าของกิจการอายุไม่มากเกินไป มีสุขภาพที่แข็งแรง มีการเดินบัญชีที่ดี มีแหล่งที่มาของรายได้อย่างชัดเจน ธนาคารก็จะประเมินสินเชื่อให้อย่างรวดเร็ว เพราะลูกหนี้ที่ดีคือรายได้ที่ดีของธนาคารในอนาคต ร้านนี้ขายแตงโมปั่นนะคะ น่ารับประทานมากค่ะ หวานฉ่ำชื่นใจค่ะ อันนี้ก็ขอถ่ายรูปเขามานะคะ ก็วนมาที่ร้านขนมอีกค่ะ อันนี้จะเป็นขนมกะหรี่ปั๊บนะคะ แล้วก็มีโรตีกรอบด้วย จะมีหลายๆร้านที่ขายเหมือนๆกันนะคะ แต่ทุกร้านก็ขายดีขายได้ อันนี้เป็นสาคูไส้หมูแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังไส้ต่างๆ ไส้เผือกไส้แฮม ก็เดินกลับมาที่โซนขายสลัดนะคะ ร้านนี้เขาก็จะทำน้ำสลัดเองนะคะ แล้วก็มีสารพัดให้เราเลือกได้ เอาใจลูกค้าสุดๆไปเลยค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยแม่ค้าทำเองแล้วก็ทำมาสดๆเลยนะคะ มีทั้งเผือกต้ม ฟักทองนึ่ง กล้วย แล้วก็ข้าวบาเล่ค่ะ ยังมีสลัดโรนะคะ มีหลายไส้ แล้วน้ำสลัดก็จะมีหลากหลายรสชาตินะคะ มีทั้งสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ มัสตาร์ด รสธรรมดา พริกไทยดำ มีสารพัดให้เลือกนะคะ เอาใจลูกค้าที่สุดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นยำปลาดุกฟูกรอบๆนะคะ มีถั่วคั่วใหม่ๆนะคะ น่ารับประทานมากๆเลย ก็จะมีถั่วหลายๆแบบด้วยนะคะ มีหอมซอย แล้วก็มีพริกทอด มีมะม่วงเปรี้ยวซอยด้วยค่ะ ร้านนี้ก็ขายสเต็กนะคะ มีสเต็กหมู สเต็กไก่ หลากหลายค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเขาก็กำลังจะทอดสเต็กหมูอยู่นะคะ พอเสร็จออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะคะ เป็นหมูสะเต๊ะปิ้งเป็นไม้ๆค่ะ น้ำจิ้มเขาจะเป็น ออกกะทิกะทินะคะ หมูสะเต๊ะทั่วๆไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายมันฝรั่งทอดค่ะ มันฝรั่งทอดก็จะมีหลายรสชาติเป็นรสชีส สารพัดรสเลยนะคะ รสบาร์บีคิว รสสไปซี่ แล้วก็เดินมาถึงร้านขายน้ำส้มคั้นค่ะ เขาก็จะโชว์ลูกส้มสดๆนะคะ ว่าเขาคั้นมาจากน้ำส้มจริงๆค่ะ อันนี้จะเป็นทาโกยากินะคะ หลากหลายรสชาติ รสชีส รสทูน่า รสไข่กุ้ง รสทาโกะ แล้วก็มีหลายรสด้วยกันนะคะ ราคาก็แสนประหยัดค่ะ อันนี้จะเป็นขนมดอกจอกนะคะ ถุงหนึ่ง20 บาทนะคะ แล้วก็ขนมทองม้วน ขนมชิฟฟ่อน กล้วยฉาบ อันนี้จะเป็นขนมนางเล็ดนะคะ ขายเป็นถุงๆค่ะ ก็ซื้อมาติดบ้านเป็นประจำนะคะ เวลาที่เราหิวๆก็หยิบมาทานแผ่น2แผ่นก็รู้สึกอิ่มเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้าวปั้นนะคะ มีหลายไส้ค่ะ สาหร่ายปูอัดแซลมอนนะคะ ปลาทูน่าด้วยค่ะ สาหร่ายไข่ปลา สารพัดไส้นะคะ ไข่กุ้งก็มีค่ะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอร้านขายเคบับไก่นะคะ ร้านนี้ก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ไม่ได้มาประจำค่ะ ถ้าเขามาขายทีไรพี่ก็อุดหนุนเขาทุกทีค่ะ ถัดมาเป็นร้านจิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีดตัวเป็นๆเลยค่ะ คนขายก็จะนำจิ้งหรีดตัวเป็นๆเลยนะคะ มาจัดแสดงทุกครั้งค่ะ แล้วก็จะมีเสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีสาธิตวิธีทอดขายด้วย ก็จะใส่พวกพริกไทย ซอสเค็มๆ พี่ก็จะมาซื้อจิ้งหรีดเขาประจำเหมือนกันค่ะ ร้านนี้ก็อุดหนุนกันแทบทุกรอบที่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานจิ้งหรีดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกพะโล้ไก่พะโล้เป็ดนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ร้านนี้ก็ขายดีค่ะ ก็เป็นร้านที่มาประจำนะคะ มาอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านปลาทูทอดนะคะ อันนี้เขาทอดให้เลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ดูตรงนี้อาจจะดูตัวเล็กนะคะ แต่จริงๆตัวใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหูหมูต้มนะคะ แล้วก็มีไส้หมูต้ม หัวหมูต้ม ลิ้นหมู อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ เวลาเราซื้อเขาจะหั่นให้แล้วมีน้ำจิ้มให้ด้วย อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋นสำเร็จนะคะ ส่วนร้านนี้ขายเก๋าลักนะคะ มีเก๋าลักแล้วก็มีลูกกะด้วยนะคะ ลูกกะก็จะยาวๆอันนี้ค่ะ ลูกกะกับเก๋าลักเขาก็จะคั่วเหมือนๆกันนะคะ อยู่ร้านเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห่อหมกนะคะ เป็นห่อหมกปลาซิว ปลาสร้อยค่ะ ตลาดนี้มีสินค้าขายมากมายอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแหนมหมูโฮมเมดค่ะ พี่เดินไม่ทั่วค่ะ แล้วก็ตลาดก็พ่อค้าก็ยังกลับมาขายไม่ครบทุกเจ้าเลยนะคะ พี่จะกลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้จะมองเห็นเจดีย์แล้วมาที่จอดรถแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ